สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะกับฟ้าขายรถมือสองนะวันนี้อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ฟ้ามาอยู่ที่โรง3เป็นโรงที่รถเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นโรงที่รถจอดเยอะเลยนะคุณพี่โรง รถมาใหม่เพียบเลยนะวันนี้นะเช่นเคยจะมารีวิวน้องมาใหม่คันนี้เลยกับน้อง Toyota Yaris Ativ คันนี้สีเทาดำเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นปี 20 สีเทาดำแบบนี้ราคาไม่ถึง 400,000 ราคาไม่ถึง 400,000 ราคาเพียง 389,000 บาทคุณพี่ฟังไม่ผิดนะคะคุณพี่ขาสวยงามแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันนะ มาในส่วนของไฟหน้าของเขาเลยนี่เลย ไฟของน้องจะมาในรูปแบบของ Multi Reflector คุณพี่ขาสังเกตเลยนะยังสวยยังใหม่แบบนี้เลยสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่น้องขอบอกไว้ก่อนนะสภาพเข้ามาใหม่นี่คือแบบว่ายังไม่สปาน้องยังไม่ทำความสะอาดน้องใดๆทั้งสิ้นเลยมาใหม่ก็คือมารีวิวให้ดูเลยนะคุณพี่นี่เลย มาดูในส่วนของไฟหน้าของเขาแบบนี้ สังเกตไหมคะ ว่ามันไม่มีริ้วรอยใดๆให้เห็นไม่มีแม้กระทั่งรอยแบบว่ารอยขีดข่วนรอยแตกใดๆให้เห็นนะ มาในส่วนของกระจังหน้าของเขาสีดำตัดกับสีโครเมียมแบบนี้สวยงามแบบนี้เลย ป้ายโลโก้แบรนด์ Toyota เดิมๆไม่มีการถอดออกมาแต่อย่างใดนะ กระจัง กันชนหน้านี่สีดำแบบนี้เลยคุณพี่สวยงามแบบนี้เลยนี่ สวยงามนะคุณพี่ขาโดยรวมนะ ไฟหน้าทั้งสองข้างของเขานะสวยงามแบบนี้เรียบเงา ไม่มีรอยแตกไม่มีริ้วรอยใดๆให้เห็นนะ มาดูในส่วนของล้อกันนะ จะมาในรูปแบบของล้อแม็กนะ ล้อแม็กยาง 22 ขอบ 15 คุณพี่ยาง 22 ขอบ 15 จะเป็นปี สัปดาห์ที่ 48 ปี 22 เช่นกันคุณพี่คะ สวยงามแบบนี้นี่มาในรูปแบบของทูโทน สีเทาตัดกับสีโครเมียมแบบนี้ สวยงามนะคุณพี่ขาโดยรวมมาดูในส่วนของซุ้มล้อกันอาจจะมีรอยเปื้อนนะคุณพี่เพราะว่าสภาพก็คือมาใหม่ยังไม่ได้สปาน้องนะคะคุณพี่คะโดยรวมถือว่าโอเคนะมาดูในส่วนของ รอบคันของน้องคันนี้กันเลย คุณพี่ขาสังเกตนะไม่มีริ้วรอยใดๆให้เห็นเลยนะลักยงลักยิ้มอะไรใดๆไม่มีเลยนะ นี่เลย มาในส่วนของ กระจกไฟเลี้ยวกัน พี่คะสวยงาม เรียบเงาแบบนี้ บาร์โค้ดยังมี บาร์โค้ดเดิมนะยังมีมาให้เลยนะคุณพี่กระจกรอบคันติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย แบบนี้เลยนะมีมาให้พร้อมมาดูในส่วนของด้านฝั่งคนขับกันนะคะ คุณพี่สวยงามแบบนี้เลยคุณพี่ ส่วนประตูของเขานะคะ ฝั่งประตูจะมาในรูปแบบของ พลาสติกนะคะ แล้วก็ตัดมาด้วย เป็นหนังเป็นผ้าค่ะคุณพี่คะตรงนี้นะเป็นผ้านะ นี่ สวยงามแบบนี้ มาในส่วนของด้านในกัน คุณพี่เดี๋ยวแวะตรงนี้นิดนึง นี่คุณพี่ขา นี่สภาพเดิมๆของโรงงาน หมายความว่ารถคันนี้ยังไม่มีการตัดแต่ง ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีชนหนักหรือไม่มีการเปลี่ยนสภาพตัวรถเลยคุณพี่ขานี่ มีเลยมีมาให้เลยนะคุณพี่เดิมๆของ Toyota นะสำคัญมากนะคะ ไอตัวนี้นะคะคุณพี่คะสำคัญมากนะคันนี้มีมาให้เลยนะ รถคันนี้แบบว่ายังไม่ตัดแต่งอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคุณพี่คะสภาพก็แบบโดยรวมโอเคมากๆคุณพี่ โดยรวมโอเคมากๆเลยนะคุณพี่ อยากรีวิวมากอยาก spoil มากๆเลยคันนี้คุณพี่ มาดูในส่วนของด้านหน้าตรงนี้กันเรียบเงาแบบนี้ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้ไม่มีริ้วรอยใด ๆ ให้เห็นนะ แม้กระทั่งฝุ่นก็ไม่มีให้เห็นนะคุณพี่คะ แบบนี้เลยนะ เรียบเงา เรียบเงาไม่มีริ้วรอยขีดข่วนแต่อย่างใด ปี 2020 เลขไมล์30,000คุณพี่ ปีนี้ปี 24 แต่รถปี 20 การใช้งานเพียงแค่ 30,000 หมายความว่าเจ้าของเก่านะ เจ้าของเก่าใช้งานน้อยมากเลยนะ ใช้งานน้อยมากเลยสำหรับคันนี้นะ สภาพโดยรวมโอเคมากๆสมบูรณ์แบบนะคุณพี่คะ เบาะนะคะจะมาในรูปแบบของเบาะผ้า เบาะผ้าแบบนี้ มีลวดลายแบบนี้เลย ลวดลายของน้องนะ เบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้าระบายอากาศได้ดีถ่ายเทความร้อนได้นะคุณพี่สวยๆแบบนี้เลยมาในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารกัน มาในส่วนของด้านหลังผู้โดยสาร นี่เลยคุณพี่ขาน็อตเดิมไม่มีการขยับเดิมๆนะ ของโรงงานนะ ไม่มีการขยับ สวยงามแบบนี้คือ โดยรวมสภาพโอเคสมบูรณ์มากนะคุณพี่คะสภาพสมบูรณ์มากเลย เบาะหลังนะเช่นกัน เป็นเบาะผ้านะคุณพี่ขาสวยงามแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลยคุณพี่ขาด้านบนนี้ไม่มีรอยแบบว่ารอยยันรอยอะไรใด ๆ ให้เห็นเลย นี่ไม่มี รอยขีดรอยข่วนรอยใดๆเช่นกันนะคุณพี่คะมาในส่วนของ กระโปรงหลังกัน มาดูในส่วนกระโปรงหลังกัน คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมเลยนะ นี่เลยคุณพี่คะ กระโปรงหลังนะ ใส่ของวางของได้จุจริง ๆ นะคุณพี่ขาสภาพคือแบบยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะ คุณพี่ขาสภาพแบบยังสวยยังใหม่อยู่เด้อยังใหม่อยู่เลยนะคะ คุณพี่ขาสวยงามแบบนี้เลย สภาพยังสวยยังใหม่เดิมๆแบบนี้คุณพี่ อายุการใช้งานเพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นคุณพี่ใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะ คันนี้นะ สภาพแรกเข้ามาใหม่ ๆ ยังไม่มีการจองเลยนะ คุณพี่สนใจ คุณพี่ท่านไหนนะ สนใจติดต่อมาหาฟ้าได้เลยที่เบอร์ 0806100496 หรือคุณพี่อยากมาหาฟ้ามาหาได้เลยนะ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มาหากันได้มาคุยกันได้มาดูรถได้เลยนะ มีให้เลือกมากกว่า 400 คันนะ มีให้เลือกมากกว่า 400 คันคุณพี่ขามาเจอกันได้นะ สุดท้ายนี้หากฟ้าพูดอะไรผิดพลาดนะคะ ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ